ที่ได้เมีย
เออคนเราเกี่ยวมันขึ้นอยู่กับดวงจริงดวงดีหรือดีแล้วต้องจำกูไว้เถอะกูแลดวงแล้ววันนั้นหมอบอกแล้วปีนี้ตึงเกณฑ์โคแล้วควรปลอมกูแตกเนื้อนุ่มเต็มทีแล้วแกหกสิบสองแล้วปีนี้
แตกเนื้อนุ่มแล้ว
วะ คนนี้เลยกว่าป้ามึงจำไว้แต่แกกูได้เมียตักตีแล้วลือกันได้เจ้าเลย ก็ต้องได้เมียแล้วไม่ไล่กว่าป้าเราเลี้ยงปิดสมาคมเลย ไอ้แน่นอน นะ
ง่าดังแรงไอ้ตรง กูซาจังปิดดอดไตตั้งเลยมันนะคู่กับมึงเรา ดังปรีใจโหง
งอไม้ เล่นอะไรกุมขาเลยก็รับมาขึ้นไปเส้นหนังเล่นพื้นหน่อย ทีนี้นั่งเราใกล้กระโดดแล้วเล่นไม่จะนั่งเรียกเราเลิกนี่ทีนี้เล่นแล้วกุมขาอะไรกันยังไงคือว่าจะเจนแหละเฮ้ยทุกบ้านมีขาพี่น้องเตมาทุกคนใช้เวลาแบบเฮ้ทีนี้ทำไมได้ แน่นอน
โอ้ลูก มึงเล่นดูโบ้หนังแกลำโพงมั้งไรจอง
ไม่ได้ทำปรื้อหาที่มาก่อนใจ
โอ้ มาลังไม่เห็นเหล่า
อะไรไม่ปรื้อพี่น้องรักกันไปก็ดีตื่นพามานั่งเลยนั่งไงกำลังใจนั่งแค่นั่งไกลไม่ว่า แล้วก็ดิหันเอ้ยแน่นอนว่ามาจำมือได้แก้ว ปีนี้เราตื้อว่าปีนี้ทำไมเต็มเตะปีหน้าก็รับไม่รับไม่รอแต่ว่ายังลดราคากูไม่ลดหน้าเลือดไปเลย แล้วอย่าต่อเลยกรรมการให้กูไม่ลดพืช นี่อีจำกูไว้แต่หอบประมาณเราเต่าได้แต่ทุกไปลดเนี่ยกูยังไงกันไม่ได้กว่าใช่ไหมทีนี้ที่ละปาปืนบานในใจกระจันไปแต่ แน่นอน
มึงจะดังขึ้นเฉยไม่รู้
อ่านะ มึงเล่แต่นี่สุดยอดเลยอ่ะ คือแน่นอน แน่นั่งมันกุมขาเลยเล่นให้พี่น้องกุมขาเลย กุมขานี่
กุมขา
เออไม่กี่โจ้กว่าป้าซอยจัดเจน
ให้ดังแรงมันนักอู้กาแกไม่ ก้นแต่หนังก็อีกวังนิ่มๆ
โอ้ไม่ไม่นิ่มคนไทยเราจนนักแน่นนิ่มๆเปล่าเข้าใจไหมแก นวลรวนแรงเปล่าเลยคนเราทำเล่มต้องทำให้ข้างๆ จัดเจน
อืมรังรัง
กูวันกูตื้อว่ากูคนจ้าจ้างแกไกลๆกันเลยว่ายอดต้องเมืองใต้นี่เป็นคนเป็นปรื้อเข้าใจไหม แน่นอน คำพูดปลอมๆไม่มีแต่ว่าจริงใจเข้าใจไหมครับ
จริงใจ
อ่า กูวันใดอบตทิ้งแล้วจะไม่คนปลอกกูดังหมดแล้ว เบี้ยไม่ใช่ยังอีเจอ
ไอ้ใจหนา
ว่าดังหมดละ
ใจ
ว่าลงอบตตึงวันนั้นนั้นกูไปนั่งกว้างคนนับกันแน่น ไอ้กูแกล้งกูวันก็ไม่เผยกูตื้อคนหนาแมนบอกเจอวะนู้ เดี๋ยวนี้กูนั่งกว้างก็นับกันแน่นยิงนับกูยิงเป้บอกโอ้เลยกูหยัดแหมรับตึงบ้านกูจุดหลกตัดซ้ำปันนัดแล้วกูเดินโกตามผู้บ้านเลยแต่ว่านู่ตกใจเนี่ยว่ากูได้อบตเลยมันจอกแต่องค์พลได้กูใช่ไหมนั่นเลยนะ ได้ไอ้ไอ้นี่ก็เราเวลาปลุกกันแล้วปลุกกันดิปลุกกันดิ ฮันนะ
ร้อยนะ เป็นอบตแล้ว
ไม่ธรรมดาเพื่อนนะขึ้นเรือกันอย่าดูโทษกัน มึงกินไหมมีอบตแล้วควรเป็นอบตแล้ว
จัดงานบวชลูก
เบาเปลี่ยนมึงจำได้ไหมแกว่าคนเต็มวัดเลยห่านเออได้กำไรห่านสามเบิ้ล การตุนรอยโต้เส้นเจ็ดเจ็ดแม่ม
ใช่
กูเลี้ยงเหล้าเลยในห่านเหล้าเข้าเป็นเซมาแต่ละโดดเหล้าเคลียร์เหล้าเมาได้ตีเลย โบในห่านกินเหล้าคนกวดคนกวดไอ้โต้มาไหนไม่รู้ต้อยรถมาตึงจอด ก็เจอเรียนบ้านมาจากลานสกาซ่องกันรถยนต์เลยไอ้โบลูกบ้านกูแต่กินเหล้าคนกวดคนกวดเมาแล้วก็กินเรียนคนน้อยคนน้อยลูกบ้านไตรอยยี่ที่มากกว่าเรือน ช่วยอ่านซบกลับหันละห้าร้อยแก่ซ่องแสนเลยมึงเลย มันเบียนน่ะโย่เบียนไอ้โต้
ร้อยจริงไอ้ทอง แสดงว่าความดังจริงใจนัก
แน่แน่นอน ฮะนะ
ร้อยจริง
คนเรามึงจำไม่ได้แกกันดวงดีแล้วดีรอดตึงกูปีนี้ได้เมียเน็ตกาดแต่ใจแกว่าปรึจำไม่ได้ฮะเนอ นี่แน่นอนปีทุรพลกับกูบอกไปฮะ
สุรพลกรรมการที่นี่เออ
แกดูแลตั้งแต่เจ้า ปีทุรพล หรือไปจิตเข้าใจไหมฮะเนอนี่กดซักผักนั่งกันมาเพราะนั้นแน่นอน กูดวงดีปีนี้ดีรอด
ไม่เคยช่วยตี
ไม่ช่วยตีตั้งแต่ปีไม่ขึ้นเดือนคนคลองอีต้อยเลยจนขึ้นเรือน
คลองเงินจนขึ้นเรือน
อ๋อแล้วยังเรือนใครกี่ลังเดี๋ยวได้ขึ้นเหมือนกูอะจน เอาแต่ดันเรือนตัดรุ่นตอนสายควันกว่าจนมอนได้พอยังเอาทำแน่นอน ของกูมีโอกาสได้ต้อนรับกูต้องกูไปจอย
จนไปเรือน
อ่า
แล้วมันกลองเพื่อ
กลองนี่จนไปบ้านกูตัวกลองแล้วเบียร์ยังอยู่ซ่องรอยในบ้านมันเอาเม็ดเลยแกมันกวาดเกลี้ยงคลิปเลย
เห็นว่ากลอง
ไม่กลองเปลือกมันโดนขึ้นรถเครื่องตรงนั้นเลยเปล่าเบียร์เล่นคุณนับได้เบอร์ห้าเลยจะได้หลายวันนึงเลยดิ แม่มแต่จนไม่ไปอดแล้วกูตั้งโลกตั้งเมียเลย นี่รวมไปต่อได้แล้วกูเจอไปนี่ว่าคุยตอนรับอยู่นี่
ร้อยเป
ไม่เกี่ยวทุกไปนานฮันเนอ
นกแร่จ้องป่าป้า จึงมึงอันคิดว่า เหี่ยวลูกสาวยักษ์
แน่นอนเลยเพื่อน น้องมาลีจ้างก็ยังไม่ให้ตึงควรรักอยู่นั่นแล้วถึงวันนี้มันบอกปากแล้วมันก็รักพี่ต้องแล้วแน่นอนเลย ฮันเน่แน่นอนเลย
แกตายห้องอย่างบาเด็ก หัวข้าวมันตุนแมวอย่างเดือเลย
คนเรานะโตนะอ่อนหรือแค่รอยอย่าเล่กันเตะซี่ป้อม แต่เลือดลมต้องปีตองสมบูรณ์ ใครได้เป็นกิ๊กเลยจะไม่เสียลักอ่ะเพราะปีจะแน่นนักแต่เรื่องจิกจักพุนพุนนะโอ้ เข้าใจไหม เรียวแรงอย่างแกล้งมันพูนนะเลยจะพูนพูนในตึงว่าลำโพงเออ
ตึงและจองเหรอ คนเราอันความประมาณตุนมันต้องมี มึงกาแกมา หงมันต้องได้กับหงกามันต้องได้กับกา
ไม่แน่ขึ้นว่าเว้นหงแดบโซดาออกมาเป็นมาม่าคารุยเลย มันไม่แน่นี่ก็เราจะไปกินมากแต่ เว้นแพงข้าวเช้าวัวได้กับเพื่อนเอาว่าอ้อมลุยแม่เทน้อยร้านต้มทอดเนี่ย แล้วได้กันปลื้มยกแห้งกัน ไงยังไงก็เรามันไม่แน่นี่คนยังไม่ได้คนก้อนหาคนไอ้ปัตตาลุงได้คนก้อนแขนกันเลย ไม่แน่นี่
อย่าดังขึ้นเหลาจัก นี่เออ
มันไม่แน่ไม่นอนมันจำนู่นแหละเหตุนั้นที่ป่าไปโรป่าเคยมัน
อ้าว
แรงครั้งนู่นกูแหละแหละใจคนมันเราที่ไม่แน่คนเราไม่แน่กูรับอยู่ละป้อนต่อเจ้าเดี๋ยวใจมันตา
นี่อย่าเปรียดแล้วนะ
ไปนำมาบุญตรงนั้นเลยเลยกู
อ้าว
มึงเออคนเรามันไม่แน่นอนจำกูไว้นะ มันไม่แน่นอน
จึงมึงรักกับเด็ก
ก็รักกูรักจริงแกกูยอมรับ
นี่เออ ร้อยนะเขานะหัวเจ้าไปหนังหน้าหมาเลยไปหน้ารามไปตายร้อย
แลกข้าวอ่อนเลยเพื่อน กูข้าวไม่ได้กินครึ่งเดือนก็กูอยู่ได้นั่งแลกข้าวอ่อนนี่
แลกข้าวอ่อนไปรามไปลาดหน้าตัวรุงไปเล่ตะก้ากันยังหูข้าวอ่อน กีมินว่าตื้อยังครอบแต่งตายห้องครอบเราหลาน
เดี๋ยวเล่งเรื่องนี้จู้
จึงมึงอันจีบเด็ก
เออกูพิมพ์นามบัตรเรียบร้อยแกไม่ใช่กูโบแล้ว
ยอดทองบางแค ป๋าทองบางแค ฮันเออ ป๋าทองบางแคล้างอัดฉีดมีคาแคบริการทั้งรถยกรถเครนรถลากมีครบที่ป๋าทองบางแค อย่างกี่กัน
มามากูเกี้ยนออกกูนี่ ไอ้ใจก็มาเซิบนี่ตำหมดร้อยอยู่กูดิ ฮันเออไปตึงดังแรงตัวรับหน้าโรงเรียนนั้นเลยตึงเด็กเลยเป็นยานนี่
ว่าเหรอ เออเป็นไงมั่งเด็กที่ร้านอ่ะดูแลกันยังอ่ะ เออดูแลลูกน้องกินข้าวด้วยนะอย่าให้ใครอู้หันตัดเงินเดือนเลยเออเดี๋ยวป๋าเข้าไปเร่งกับคอย
เร่งแต่กูนี่
อ๋อ
มีความสุขเลยไงว่าไรคืออยากได้ทุกเลยกูจะมีเบี้ยเคยดิ ไอ้กูนั่งแรงตัวรับตรงตีห้าเจ้าโบงกูไม่ว่าง เด็กนักเรียนห้องอีไตมันว่าพอลุงนั้นเก่งจังตัวรับกี่ห้าเจ้าโบงไม่หมดเบ็ดหมดเบ็ดร้อยปลอกเปล่า
อ๋อ บ้าเลยเดี๋ยว
นั้นไม่ได้ทำเรื่องคนมีความรักคือเราแน่นอนเลย ฮะเน่
นกจริงไอ้ทอง
เออไอ้ยอดทอง
ครับ
วันนี้พ่อไม่อยู่นะลูกนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคือบอกไปแบบใจแต่เรามาดิจ้าบอกตัวเล็กคือว่าแต่เราเราบอกคนบอกกันเราอย่าผมกินเพื่อเรามาดิจ้าคือบอกกันใหญ่อย่างนี้คือเรานี่คือเดี๋ยวเลยแกจะต้าแต่เราก็บอกได้บอกแกได้บอกว่าอย่างไรพี่ได้บอกว่าได้เราจะได้บอกว่ากัน
อะไรวะ กูฟังไม่เข้าใจ
ผมเลยก็มันจะรู้กว้าง
อ๋อ
แล้วมึงจะพูดทำไมอ่ะพ่อไปก่อนแล้วลูกเอ้ยมาลิสาลูกรักของพ่อดูแลตัวเองรักษารักษาตัวนะลูกนะ
พ่อไปหลายวันนะคะ
เออพ่อไปแล้วยอดทอง
จกจกดีป่ะนะ
เออลาก่อน
พี่ทอง พี่ทองค่ะ พี่ทอง
ใช่ไหมกันไอ้ทอง
เล่นตัวกูเลย
แม่เอ้ยแม่ ลอกกันไอ้ทองมึงจะเล่นตัว
คนเราล่อไม่ล่อมันจำเกี้ยวกันล่อเพื่อนนะ กูตึงไม่ล่อกับเด็กมาเลยกูตำลำมาเลยกูเลวเลย
จำเปลือง
กูลักรถมาเลย
อ๋อ
รำเลยวันนั้นดีเจ้าวันรำเลย
ร้อยจริงมึงนะ จบกับเด็ก
ก็ไม่รักนี่กูรักจริงดิเกี่ยวกับว่าหรือแน่นอน กวนไม่ล่อจริงเกี่ยวกูยอมรับว่ากวนพ่อก็ไม่ห้ามแม่ก็ไม่ห้ามใช่ไหมแกแต่ควรอยู่ติดจะได้ดู
จะได้
อ่าคนเราจะได้ที่ทำเรื่องดีมอดมันจำเลยนะ มึงเลยไอ้แตงโมแต่วันนั้นออกว่าโตห้ากูจำวันกูไม่รับใจเหยียดแม่มเป็นลมกินยานอนรับเลยเห็นไหมลูก ประจัดเลยอ่ะ เดี๋ยวก้าวเห็นไหมอ่ะ
แกงโบน้อย
หัวนางเอกนั่งนั่นเนี่ย
มันแควนมึงไอ้ตรง
อ้าว อยู่เพื่อไม่ได้เลยเพื่อนว่า ไม่ไม่อัปเดตเลยมึงนะ
แกงโบมันแควนมึง
อ่า
ได้กันกี่วันแล้วตรง
ไอ้ได้มันมาได้ตีมาแต่กูจูไปแล้วแล้วแหละ
แค่น้อย
หน้าตัวตาตอนนี้
รู้
กูไม่กี้กูตู้กูเรียกกูแล้วก็ทำเท่าไรกูละ ใช่ไหมกูมาโบมบ่สู้มันหนังแรกใกล้จองเพลงกูมาเฮ้ยกูจูเปอร์จูเปอร์ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนเลยละ ฮันน้องกบสู้นั่นคนนี้ได้พวกกูจูไปตั้งหลายคนนั่น คือนั้นไม่เคยเมียก็มาไม่น้องกบออกตัวตัดกูจูบยันแม่มกบมูกูดังแปลบ
กวยชอแต่เปรต ไม่ใจกอบมุก
น้องกบตำปีต้องเหี่ยวตั้งกางเกงเลย หันนะ
ร้อยเปียของเขา จบกันนะครับเด็ก
ก็ไม่รักดิแกก็รักเต็มปรื้ด รักกี้หันมาตึงในอันนี่ใจเด็กวัยรุ่นตักพิษไรคนเลวควรหันเออเด็กตักพิษไรคนเลวแหละมาเที่ยวเดินอยู่ในอันวันนี้กว่าป้ามาตึงกว่าเดินเดินนี่เจ้าวันเน้นกูตักเลยหนุ่มกว่า หล่อเปรี้ยวยอดตองคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย หนุ่มกว่า หล่อเปรี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย วันก่อนละไปเที่ยวบาบอน วันนั้นละผมไปเที่ยวบางบอนเห็นสาวๆก็มาออนถามว่าพลเอกสุนทรใช่ไหมเนี่ย
มึงนี่เออเด็กแรกเป็นจันทุนต้นใจควันกูก็ไม่รู้แรงใช่แรงว่าหนุ่มกว่า หลอกแววเดินเหยียบโลกแมวกินแล้วแล้วแต่เดียอย่าหูบาดหลายตัว หนุ่มกว่า หลอกแววผมนายแก้วรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย หนุ่มกว่าหลอกแวว ผมนายแก้วรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย วันก่อนเราไปซอยอ่อนนุช วันก่อนไปเที่ยวซอยอ่อนนุชเห็นสาวๆมาชี้จุดถามว่าพระวัดโคมุตใช่ไหมเนี่ย จัดตายโหง แต่เห็นว่าแววนึกว่าพระแต่มึง ไม่ย่อย่อกับครูไอ้ปรีดนี้ เกลียดอีไทย มันปีน
อย่าไปตื้อแกตื้อโต้ตื้อกันตาย
จอย
คนไม่บายตื้อเลยมันละ
ไอ้โต้นี่ไม่บาย
เออมึงเล่บายไม่บายตามเล่ กูตามมากินข้าวเลยมามันมากินแล้วกูตามมาแกงไรโต้มึงแกงเอ็ดแกงวะมึงเลยบ้าไหม
มันจะบ้าเพื่อแกงเอ็ดแกง
มึงตามเล่มันออกมาแต่น้อยแกงเอ็ดแกง
เอามาแต่น้อยตัวเอ็ดแกงกูดักกัดตอนนี้ งั้นนะบ้าไหม เฮ็ดแกล้งพอมือดักกัดทำเพื่อกันค้อนมายางลอยมาติดนะ ดีนักหน้า เฮ็ดนุกแก่ตาย นี่เออ
เพราะนั้นไม่ต้องกลัว พวกเราถือว่าคือคนเราจะไม่เกี่ยวกันรักกันแล้วคือรักกันตลอดนี่เอต้นที่ปราบกับแม่ไปกันนี่นางอยู่นี่
นางนี่เออ รำคาญกับคนใจป้ามาดูใจรู้กว้างหนังแปรกันตั้งโรงนะ
อะไรอะพี่เขาพูดอะไรอะ เป็นเหลี่ยมอะไรเหลี่ยมอะไรอะ
นี่ดิกูแบบว่าได้บอกคนกลางนี่กูไม่มองพูดแต่เลือดไปดิ ตำยี่ยมปรึ๊เปลยากไตปรึ๊ยากดิ เปลยากไตก็ว่านี่
หัน
เออ วันก้นกูบอกว่าน้องเออปีไก่จอง แม่มันว่ามันก็เจอจ้องตัวหนูกูใกล้หลอดจองเลยเรื่อยๆคนกลางจำลูกกว้างเราอีไตแล้ว หันนะ เพราะนั้นแน่นอนอย่าไปคิดเรื่องมากมาย นะน้อง
ค่ะพี่ทอง พี่ทองทำไมไม่พูดกับน้องอะคะ
พี่ต้องแรงไม่ตันอยากจะคุยกับเตอร์แต่ว่าปอดีบางทีพี่ต้องกับเบลอนั่นเตอนะอย่าตื้อพี่ต้องน้องนะ
ค่ะ
ครับผม กันสวย
ค่ะ
ต่อจากไปไหมน้องไปเที่ยวเดอะมอลล์กัน
ไปไหนนะคะ
ไปเดอะมอลล์
พี่ทองอย่าพาน้องเลยค่ะ
ครับผม ถ้าน้องไปพี่ต้องป้าน้องนะ
ค่ะ
ครับ
ไปกันสองคนนะคะ
ครับน้องไม่ต้องว่างเลยอยู่กับพี่ต้องสบายใจ นะน้อง
ค่ะพี่ทอง
ครับผม กันสวย
ค่ะ
มองตาพี่ต้องที่ว่าความรักมันมีแค่ไหน
พ่อไม่อยู่น้องไม่อยู่กับใครนอกจากพี่ทองนะคะ
ครับผม กันสวย
ค่ะ
ครับ นะน้อง
ค่ะ
ครับผม
พี่ทองนี่พูดเพราะ
เตรดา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 
เอาเราลีตายโหงอยู่ได้แล้ว นักอุ้ยตายแล้วกู
นะน้อง
ค่ะ
ปันปรือน้องไม่ต้องกลัวน้องนะยกกับปีน้องนะ
ค่ะ
ครับผม กันสวย
ค่ะ
ครับมีไรเราแบ่งปันกันนะน้องนะ
ค่ะ
ครับผม พรุ่งนี้ไปเตี๋ยวกันกับปีไปตรนสยามเลยไปเตี๋ยวมันได้คิง
เลยค่ะ
ครับผม
อุ้ยแม่ เล่นปลีดปลีดจัดปลีด แม่บัวให้กูต้องเหลือเดียวเลย กูอยากทราบว่าใครเชียงว่ากูได้ใจ ใครเชียงว่ากูได้ใจมึงจะไม่โตกับผม ควันในตายโหงซาปลีดเป็น แม่ เล่นเฮียอะไรไม่รู้เรื่องเลยมึงไอ้ห่า เจ็บแม่งรู้ไหม มึงรู้จักเด็กบางแคน้อยเวลาศาสตร์ ไอ้น่าส้นตีนแต่กูเตะตายห่าเลยมึง ยังมาเสียงหัวกู เสียงหัวเหรอ เจ็บเลยแม่ง แค่ตอนนี้อยู่จะเล่นปลีดเอาเลือดบัดลวกไหม
เจ็บไหมคะพี่ทอง
เจ็บกับพวกเอกเลือดออกเลยครับ
โถโถโถ
แม่จัด จอยอันนั้น
แม่มกูตุกกันหัวย่อยโตกันเลย
ผมนักแล้วมึงกัน ก็ปลอบใจมึง
ปลอบใจคุมต้องทองทองทองโตโตโตไหน ไม่ปั้นไม่จะเจน
พี่ทองอย่าโกรธน้องนะคะเจ็บมากไหมคะ
เจ็บกับเลือดออกเลยครับ
เลือดเยอะไหมคะ
หมากับ
เดี๋ยวน้องเป่าให้นะคะ
ไอ้โต้แจ้งตีกันที่โต้
มา แมว พอได้กี่เป่าเจียงตีก่อน
กูได้ปีนนี่แก เปลือกคนยิงกูทำได้ทุกสิ่งเลยกว่าเพื่อกูยอมรับ นี่กูที่จริงไม่ใจจนแกว่าแต่ว่าไม่เบลนกูยอมรับตัวเองเลยแต่เด็กอยากปีหรือควายชาติควร มึงเออให้เด็กอยากปีหรือควายหมดเลยก็เพื่อแน่นอนเลย
เด็กเรียกผีมึงไงเม็ด
ไอ้เม็ดแต่อย่าเรียกลุงนะกูโกรธตั้งแต่กูเลยกูไม่คอมเลย
เรียกลุงไม่จบ
ไม่จบ มึงจำได้ไหมแกวันก่อนที่ห้วยกว้างที่กูเดินรุ่นรถกลางดึกกัน
จอย
เม็ดมันเลยที่ลุงนั่นไปตาน
เม็ดมัน
เออ
เห็นไหมแหวปั๊มปั๊มลุย
แหวแล้วเปิดโบตำไตใจมันเด็กปั๊มมีเจ้ามันออกมาตึงตามกูเต็มตังไหมลุงอย่าไปกูรุ่นกูไม่ใช่ ไม่ประเกิดกับกูมัน เรียกลุงไม่ไม่แก่ลูกค้า
ให้จำเพื่อ
รุ่นเลยรุ่นรุ่นไม่แรงแล้วอีลุงเลยกู อีเจ้ามันตอนจากโอ้ยก็อยู่นะโรงเรียน ตีในห้วยกว้างอีเจ้ามันจะกีบต้องปีได้เพราะเอ็นกูเดินรุ่นรถตักเลย
พี่บ่าวไปไหนคะพี่
ปลึ้งเดียวมึงเลยติดกันเองแค่ไหนตึงร่นกันนั้นไม่มันนั่นโอ้ ชัดเจนไหมเลยรถกูนะเหมือนเลยกับเจ้ามัน ไปตึงจอดไม่ดับลาวันถึงเจ้าบงเขาไม่ดับกูเลยติดเลยอยู่นั้นเลย
จอย
ก็หมอปีนั้นน้ำติดอยู่ในกาบู
ก้าวไปติดอยู่
เออ จอดแกเจ้าบงตัวดับ
จำเปลือ
ไม่ติดตำปลื้อเมียเราก็มาตั้งหน้าต่างรอบเลวไอ้เปรตปึ้งเดียวดับเลย ตั้งแต่บัดนั้นตึงบัดนี้ไม่เคยติดอีกเลยรถกูกับเพื่อนในนอนเลย
ร้อยจริงของเขานะรักนี่นะครับเด็ก
คือยอมรับเลยเด็ดด้านแหละมึงกันกับเด็กไม่เอาแก
กูแม่ไม้เกินมากจ้ะเราแก่แล้ว
พี่แก้วนี่จีบแม่ไม้เหรอคะ
ครับ ไอ้คืนป้านอนโรงแรม
มึงยังเอารถเลยแกว่าแกมึงพุ่งหรือมาก
เอารถเลยแกอ๋อแกนไรนะตีห้าถึงตีเจ็ดได้คืน ห้าดอกมึงคิดเลย
แต่มึงเอามัน
และกล้วยทุนอ้าว น้ำเตี๋ยวโบก็ <laughs> อดยาจูบเลยครูเกินว่า ดีใจยังไง จึงมึงกันจบกับแดกเกอร์หันใจเดินไม่จับ
แค่เดียวเลยเพื่อน
ห้ายากินเนี่ยจ้ะ
ยาร้อย
กูแรกายอยู่ในจะมาคม ภูมิปัญญาใจยาปืนบาน
พี่แก้วมียาขายด้วยเลยคะ
กับแกก็เดียว
ดีไหมล่ะ
อ๋อดีน้องเออคนกลางบ้านปีคนแก่แก่กินคนละชุดคนละชุด ว่างนี้ตุ่มไม้เต้าหมดแล้วไอ้แล้วนอนเทแล้วแล้ว โอ้ไปไหนแล้วกันไม้เต้ากันนอนเท มันต่ำจนยากูไม่ปากกายไอ้เปรตนั่น มันเปรตนั่น เลย ตึงบ้านมึงกันใจแต่ใดแค่เดียวใจอะต้อง
ว่าปลัดตนนู้น
ใจก็
ปลัดตนนู้น
ปลื้อแกได้ปลัดลง
หอขึ้นไปแล้วแก ยืนใจใจแบบใจ ตามไม่คิดเลยเปรตนี่
เลยมาขึ้นแจ้งกับกูจ้ะ เรียกว่าจอยที่ว่ามึงขึ้นนั่นขึ้นไปจอย
ขึ้นแมวหลอกคอยนอกเห็นไหม ขึ้นตอนนู้นนี่ขึ้นใจ ตามบ้าบ้ากูเลย
แรงให้ดี
ตามไปตอกเลย เกลียดนี่กูคนตามไม่ตรงประเด็นเลยกูตอบยากกูนี่ อันปอตากูต่อยอยู่เด็กเจ้าเดียวปอแม่ยาย
ต่อยกับจอย
ตามไม่คิด เรามาตั้งยืนอยู่หน้าบ้านเตือนแล้วลูกว่า ต่อยจะรับไปเลย ยืนอยู่แล้วรับปลื้อกูเตือนเตือนแล้วเลย วิจอบนี่ปัจจัยใต้นี่กูเบื่อเต็มที่ปัจจัยกว่ารังนะพูดว่า
จอย
ออกมาชัดเจน คำว่าเมียปัจจัยกว่ารังให้เลยว่า
ให้ร้อยเมีย my wife เมียของฉัน my wife อ๋อ
อันแรกมาตากูแต่เดิมวันนี้ตั้มกูว่าเมียนี่เต็มได้นั่นแหละไหม
กูว่า my wife original ให้ร้อย
เมียดังเดิมกูเลย อันนี้ไม่เปลี่ยนแปลง
หอมร้อยนะ นี่
เออ
เมียอะไรก็ my wife ผัว husband
ให้ร้อยก็พวก
husband
คือพวกอย่างจับแล้วอาจเป็น
อย่างอาจเป็นเออจึงเมียใจแต่ my wife ว่าแก
เลยมันไม่ไหว
อ๋อ
อ๋อแน่แน่นอนเลย
ร้อยไอ้ทอง
ไม่เกี่ยวดิ
เหตุใจมึงไม่จบป่ะจ้าเต้ย
เบื่อกูไม่จบเลยประเทศไทยที่กูเบื่อเต็มที่เลยเรียนยาก มึงแหละกล้องทิ้งเดียวเรียกอะไรทิ้งนี่ที่ที่เรายืนนี่ก็อยากได้ที่เรายืนนี่
ต้นกล้วย
เอ้ต้นกรี ต้นกรี วันนี้ก็นั้นประธานสมาคมเกรดพวงกลางว่าไปไหนครับตัดต้นกล้วยไอ้นั่งว่ะ ไปตึงปกควันลมตึงพวกนี้มาช่วยแบกยวกที่
เลยเลย
ไอ้ต้นกล้วยเดี๋ยวเจ๊กับยวกมาได้ลาวกันแล้ว
มึงอะไร
บามากูมาบาไหม ต้นกล้วยเลยยวกเปลือไอ้ตึงใบมันก็อยากใบได้แล้ว
ใบตอง
เห็นมันอยากใบยวก เห็นโลกมันโลกไร
โลกกล้วย
อยากลูกตองเดี๋ยวนะ นี่ใกล้ไก่ไปเราเปลือกออกก็อยากได้
ปอก
ไก่เป็ดเอาเปลือกออก
ปอก
ไก่ก้นเอาเปลือกออกเจ๊ง ฮะ ใส่ไม่เจ๊งไก่ไก่กันนะ
อย่าแจ้งเปลือกไก่เคย บาจุน เกวนไม่หนา
ไม่เกี่ยวที่กูตื้ออะไรแน่นอน
ให้กูตามดีๆได้ตองว่าใจมึงจะได้ขึ้นนุ่นจะได้พลาดลง
แม่ไม้บ้านเราแลวันเตียงกูยันตอมอยู่พอดี แม่ไม้มาปีตองน้องอยากกินกันนุนกูว่านังรอเลยแม่คุณเดี๋ยวปีขึ้นกันนุนให้เตอ กูก็กันแม่ไม้ใจกูขึ้นเวนนี่กูจะเอาขึ้นนี่ที่จริงกัน แม่ไม้ยืนเจียอยู่ประหลังไอ้กูก็ขึ้นเปอแม่ว่าแหละขึ้นแข็งจังแม่อย่างกิ่งนู่นเลยอย่างกิ่งนี่ยืนตบมือเว้เว้เว้กูก็กูขึ้นเปอไม่คิดชีวิตกูควันพองเดียวแล้วตั้งแต่กูตั้งนู้น
จอย
กูควันขิงแต่กูนั่งนี่
เอาลูกเอา เห็นหน่อยตามึงอ่ะเล่
เล่เล่แต่ตามังเล่นุ่นซ่องยุ่มที่เว่ในเสื้อแม่ไม้เด้อ ปริ้งเดียวตึ้งดินเลยก็บ้าเลย ฮันเออไม่มิกเพลงไรวันเงินกู
อย่าไปป่าจุน
แต่ตำปรึเลย คนเราพอมีความสุขกันทุก
มึงเออ ร้อยเปก็ไอ้ตอง
กี้เป็นคนเจ้าชู้แบบนี้มาตลอดเลย
เจ้าโจจริงไอ้ตองเขา ทำปลื้อโตไอ้ตองเหลือจีบยิงทำไมต้องเหลือกจีบยิงกว่าทำไมนายเหลือกจับมวกไอ้ว่าลุย ทำอยากลงไอ้นายเหลือกจับมวกก็ว่ากูทำบ่เหลือกดามทิ้งแล้ว มึงทำได้เป้อ๋อกูทำได้เป็นนะไม่ปะเคยโอ้รอด คนนายลักอยู่ นายลักอยู่ตึงติดนี่นายว่าจอด ตรวจเยี่ยว ว่าผมไม่เจ็บไม่เจ็บก็ต้องเยี่ยวแบ่งออกแบ่งกูขี้ออก มิ้นบ่เลิกดานมึงว่า กูลบไปหลังขี้ลบมาแล้วยังแต่สวยตั้งเสียอยู่แล้ว เดี๋ยวนายนายไปมาแล้ว บายไต นั่นในตัวแน่นอน เพราะนั้นทำไมกูจะเลิกจีบยิงกูเลิกไม่ได้ไอ้ต้องมันจีบเป็นนะตามเลยแต่ แต่คราวอยู่สังบ้านเรา ไอ้ตองเอออยู่กันตั้ง น้องเมียกูลงอาบน้ำในจ้าน้ำเตรียมคอเสื้อในไม่ใจกางเกงในไม่ใจ น้ำเตรียมคอเออไอ้ตองเขาไปเล่นุ่มไม่ตีตำซื้อก็ลงทุนวิทย์นุก วิทย์เลยต้อง
วิทย์เลยอ่ะเดียวนี่ วิทย์เล็กเจ้านึกว่าวิทย์ได้นุ่มรักตี้ใช่ไหมแก
วิทย์ได้นุ่ม
เออป้าป้าปนนุ่มตำไตหรอตรงนั้นมึงว่ามันหนังที่จันปรีด บนหนังน้ำเตรียมข้อลาวเลยมึงกินเลย
ให้จำเรือ
วิทย์ลาวเลยครูก็ได้วิทย์ลาวเลย วิทย์วิทย์แก่กำแล้วปนน้ำน้ำไตแห้งปองฮักจัดมา เต็มน้องเลยอ่ะ
จำเรือกันแล้ว
กูเก็บไปบ้านไปเอาเครื่องมาจอดแล้วมาแลมไปแล้ว
จำเรือกันแล้ว
ทำไรกูก็นี่ได้เก็บปักบุงได้ต้องที่พัด นี่คลึงรอบปักบุงกูกินแต่ร่นมัดเลยแกก็เหนื่อยนี่วิทย์เจ้านู่
ก้าวเฉยนะ
ที่ต้องปรีเลยดีกว่าป่ะเลยได้นอนเลยหันเออน้อง
ค่ะ
ครับกันเลย
ค่ะพี่ทอง
ครับผม มีได้เราคุยกันน้องนะ
ค่ะ